Verso dodge.
อืม ไป สองพัน อืม อืม ไป
This will hurt.
เอ่ออันนี้ก็เอาอันนี้ไปก่อน
Let's spill some ink.
เข้าเทิร์นรอเลยครับ ลดเลือดไปก่อน อันนี้ก็ต้องลดเลือดไปก่อนนะครับ เพื่อจะเอาบัฟ ยอมเสียรอบไป เก้าเก้าเก้า
Watch out, my elf.
มา อืม